ยี่สิบสาม จังหวัด อ่วม อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง ปภ.รายงาน มีสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง รวม ยี่สิบสาม จังหวัด ประสานจังหวัด เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัย ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.รายงานสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง รวม ยี่สิบสาม จังหวัด โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ เชียงราย พะเยา ลำปาง อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลย ขอนแก่น รวม สิบเอ็ด อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน ส่วนร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวตอนล่าง และประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงมีน้ำท่วมใน หก จังหวัด ได้แก่ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครปฐม และสระแก้ว รวม สามสิบ อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำบล หกร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ครัวเรือน ภาพรวมสถานการณ์ ระดับน้ำยังทรงตัว ส่วนอิทธิพลพายุคมปาซุ เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ยังคงมีสถานการณ์ใน สอง จังหวัด ได้แก่ ลพบุรี และปราจีนบุรี รวม ห้า อำเภอ เก้า ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน สี่ร้อยเจ็ด ครัวเรือน ระดับน้ำลดลงในทุกพื้นที่ ขณะที่อิทธิพลพายุเตี้ยนมู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงมีสถานการณ์ใน หก จังหวัด ได้แก่ มหาสารคาม สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และปทุมธานี รวม ยี่สิบสาม อำเภอ สองร้อยสิบสี่ ตำบล หนึ่งพันสี่สิบแปด หมู่บ้าน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน สำหรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง จากฝนตกต่อเนื่อง และการระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบเก้า ตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อุทัยธานี และฉะเชิงเทรา ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ สอง จังหวัด รวม สี่ อำเภอ สิบห้า ตำบล เจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน ห้าร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน ได้แก่ ร้อยเอ็ด อุทัยธานี ทั้งนี้ในภาพรวมสถานการณ์เริ่มคลี่คลายในหลายพื้นที่ ระดับน้ำลดลง แต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งปภ.ได้ร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนแล้ว กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะกองอำนวยการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปภก.รายงานจากอิทธิพลความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ เชียงราย พะเยา ลำปาง อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลย ขอนแก่น รวม สิบเอ็ด อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต แยกเป็นภาคเหนือ ห้า จังหวัด ดังนี้ หนึ่ง เชียงราย พื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอเชียงแสน และอำเภอป่าแดด รวม ห้า ตำบล สิบสาม หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกสิบ ครัวเรือน สอง จังหวัดพะเยา พื้นที่ สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน และอำเภอเมืองพะเยา รวม ห้า ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือน สาม จังหวัดลำปาง พื้นที่อำเภองาว รวม หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สิบห้า ครัวเรือน สี่ จังหวัดอุตรดิตถ์ พื้นที่อำเภอทองแสนขัน รวม หนึ่ง ตำบล เจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน ห้า จังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอหนองไผ่ และอำเภอหล่มสัก รวม สาม ตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง จังหวัด ได้แก่ เลย พื้นที่อำเภอเมืองเลย รวม หนึ่ง ตำบล สี่ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สามสิบ ครัวเรือน สอง จังหวัดขอนแก่น พื้นที่อำเภอภูผาม่าน รวมหนึ่งตำบล สี่หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ แปดสิบ ครัวเรือน ภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบัน ระดับน้ำลดลงในทุกพื้นที่ ขณะที่สถานการณ์อุทกภัยจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ สิบ จังหวัด ได้แก่ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สระแก้ว ชลบุรี สมุทรปราการ นครปฐม และกาญจนบุรี รวม สี่สิบหก อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตำบล เจ็ดร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต สถานการณ์คลี่คลายแล้ว สี่ จังหวัด ยังคงมีสถานการณ์ หก จังหวัด ได้แก่ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครปฐม และสระแก้ว รวม สามสิบ อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำบล หกร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ครัวเรือน ภาพรวมสถานการณ์ ระดับน้ำยังทรงตัว ส่วนอิทธิพลพายุคมปาซุ เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ หก จังหวัด ได้แก่จังหวัดตาก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ลพบุรี ปราจีนบุรี และนครนายก รวม สิบสอง อำเภอ สามสิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันสามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน สถานการณ์คลี่คลายแล้ว สี่ จังหวัด ยังคงมีสถานการณ์ สอง จังหวัด ได้แก่ ลพบุรี และปราจีนบุรี รวม ห้า อำเภอ เก้า ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน สี่ร้อยเจ็ด ครัวเรือน ระดับน้ำลดลงในทุกพื้นที่ สำหรับผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้มีพื้นที่ประสบอุทกภัย รวม สามสิบสาม จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร เลย ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนครปฐม รวม สองร้อยยี่สิบหก อำเภอ หนึ่งพันสองร้อยหก ตำบล แปดพันสองร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง เขตเทศบาล ประชาชนได้รับผลกระทบ สามแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด ราย ลพบุรี สิบเอ็ด ราย เพชรบูรณ์ สอง ราย ชัยนาท หนึ่ง ราย นครสวรรค์ สาม ราย ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ยังคงมีสถานการณ์ หก จังหวัด รวม ยี่สิบสาม อำเภอ สองร้อยสิบสี่ ตำบล หนึ่งพันสี่สิบแปด หมู่บ้าน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ดังนี้ หนึ่ง จังหวัดมหาสารคาม น้ำท่วมขังในพื้นที่ สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกันทรวิชัย และอำเภอเมืองมหาสารคาม รวม สิบสอง ตำบล สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ระดับน้ำทรงตัว สอง จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำท่วมขังในพื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอบางปลาม้า และอำเภอสองพี่น้อง รวม ยี่สิบ ตำบล ห้าสิบแปด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองพันสิบเอ็ด ครัวเรือน สาม จังหวัดสิงห์บุรี น้ำท่วมขังในพื้นที่ สาม อำเภอ ได้แก่อำเภออินบุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี และอำเภอพรหมบุรี รวม สิบ ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน สี่ จังหวัดอ่างทอง ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอไชโย อำเภอป่าโมก และอำเภอวิเศษชัยชาญ รวม สามสิบหก ตำบล หนึ่งร้อยหก หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน ห้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมขังในพื้นที่ เก้า อำเภอ ได้แก่อำเภอผักไห่ อำเภอเสนา อำเภอบางบาน อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางไทร อำเภอบางปะอิน อำเภอมหาราช อำเภอบางปะหัน และอำเภอบางซ้าย รวม หนึ่งร้อยสิบห้า ตำบล หกร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน หก จังหวัดปทุมธานี น้ำท่วมขังในพื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองปทุมธานี และอำเภอสามโคก รวม ยี่สิบเอ็ด ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าพันสามร้อยหนึ่ง ครัวเรือน ภาพรวมสถานการณ์คลี่คลายในหลายพื้นที่ แต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำ ด้านสถานการณ์อุทกภัยน้ำล้นตลิ่ง ซึ่งเกิดจากฝนตกต่อเนื่อง และการระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำ ทำให้เกิดน้ำในลำน้ำล้นตลิ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อุทัยธานี และฉะเชิงเทรา รวม หก อำเภอ สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกร้อยสาม ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว สอง จังหวัด กาฬสินธุ์ ฉะเชิงเทรา ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ สอง จังหวัด รวม สี่ อำเภอ สิบห้า ตำบล เจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน ห้าร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน ได้แก่ ร้อยเอ็ด พื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอทุ่งเขาหลวง และอำเภอเชียงขวัญ รวม ห้า ตำบล สามสิบแปด หมู่บ้าน จังหวัดอุทัยธานี พื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอลานสัก และอำเภอหนองช้าง รวม สิบ ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน ภาพรวมสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ระดับน้ำลดลง สำหรับการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือประชาชน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งระดมสรรพกำลังในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ และดูแลให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจ และประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ ประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อนไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง